ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน31ด้วยนะคะ
ตาระเดีย
มั่นใจมาก
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
เอาชัวร์ๆให้กดพี่
ตอบได้ผมเลียพื้นเลยครับเนี่ย
เฮ้ย จริงเหรอ เอา พี่หนึ่งฮะได้ยินไหมครับคุณเจมส์บอกว่าตอบได้คุณเจมส์จะเลียพื้นนะฮะ
เขาบอกว่าในรายการเนี่ยสัญญาอะไรไว้เนี่ยต้องทำทั้งหมด ไม่งั้นมันไม่ขลังแล้วก็ประชาชนไม่เชื่อถือ
ใช่ฮะใช่ฮะพี่ พี่หนึ่งตอบดังๆเลยพี่
ทัวร์แสวงบุญครับ
มันเกี่ยวอะไรกับ อินตะระเดีย
ก็ส่วนใหญ่ประเทศอินเดียเนี่ยครับเขาก็จะมีคนไทยหรือคนที่รับถือศาสนาพุทธนะครับหรืออิสลามพวกนี้ก็ไป ทัวร์ไปทำไปแสวงบุญกันในช่วงหนึ่งครับผม
ตอบถูกผมจะเลียพื้นให้ดู ทัวร์แสวงบุญเป็นคำตอบที่
อ้าว ทำอย่างนี้ก็ได้เหรอ
คืองี้ คืออาร์ตบอกกลัวเบาไงกลัวเบาจัดไปเลยหนักๆเฮ้ยแต่เมื่อกี้ไม่ลืมอะไรนะยังไม่ลืมอะไร
ข้อต่อไปครับ
ยังไม่ลืมอะไร
ตอบถูกเขาบอกเขาจะเลียพื้น
ซูมหน่อยซูม
พูดแล้วต้องทำ
ครับ
แล้วก็ จะตัดออกอากาศหรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องทำไว้ก่อน
แต่ต้องทำก่อน
ต้องทำไว้ก่อน
ทีมนี้คนจริงไง ทำ
ยืมเสื้อหน่อย ลุยกันข้อต่อไปครับพร้อมนะผมขอคำปริศนาครับ น่าจะทาข้อนี้อักษรมาครับ
อินตะระเดียพี่หนึ่ง
บอกแล้ว ใช้เวลาให้หมดเลยก็ได้นะครับ เวลาหมดไปเลยนะฮะ
พี่หนึ่งกดก่อนพี่กด โอ้โห
ถ้าจะตอบไม่ได้เลย ก็ไม่ต้องทำแล้วงานไฟฟ้าเนี่ย
นี่ประคองอะประคองเข้าป้ายอยู่
ประคองบ้าเลยเหลือคำสุดท้ายไม่ยอมกดเนี่ย ต้องตะโกนบอกให้กดไม่งั้นก็ไม่กดปล่อยจนขึ้นเต็มอ่ะ ตอบว่า
วิ่งจีบกันข้ามเขา
วิ่งจีบกันข้ามเขาเป็นคำตอบที่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอีกทีเดียวนะกูถีบมึงแล้วนะ สถานการณ์ตอนนี้นะครับพี่หนึ่งน่ากลัวมากครับเหลือเวลาอีก8 วินาทีแต่ต้องเล่นอีก1ข้อนะฮะ ถ้าได้ข้อนี้ผมจะเลียราวเหล็ก
แต่ถ้าไม่ได้
ไม่ได้
อาร์ตเลีย
โอ้
โอเคป่ะ
โอเคโอเค
คือมันต้องนี่
มีโค้งด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูก่อน กูไม่เล่น
ให้ใจอ่ะ อาร์ตไม่ได้ดิ
พี่ไง
เจมส์ทำเมื่อกี้เห็นซูมด้วย
อยากเห็นอาร์ตเลีย
ทีมเราต้อง
ใครอยากเห็นขอเสียงหน่อย เอางี้พี่ ในเมื่อพี่คือทีมผมพี่มั่นใจว่าพี่ตอบได้ไหม
เอายังไม่เห็นแต่ไม่ต้อง
ไม่พี่มั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจ
มั่นใจนะผมเล่นมา
คนเก่งคนเก่ง ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเหลือเวลา8 วินาทีกับคำปริศนาคำสุดท้ายของพี่หนึ่งผมขอคำปริศนาครับ
นี่ไง
เลียเลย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 
ไม่ตอบเลยครับคุณเพื่อตอบถูกนึกดีๆพี่อินตะระเดียมีอะไรบ้างพี่
8 วินาทีทำไม่ได้อาร์ตเลียเสานะครับ อักษรมาครับ
ปล่อยเวลาหมดไปเลยพี่
ปล่อยเวลาให้หมดอักษรก็ไม่เต็มอยู่ดีครับ
ไม่ได้
ไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้จริงมัน
หนึ่งตอบหนึ่ง
ยาวมากเลยอ่ะ ไม่ได้
ไอ้หนึ่ง
เร็ว ไม่รู้ไม่ได้จริงๆเลย
พี่ปอมรู้ไหม
แลนด์มาร์กเลยสวยๆเลย
แลนด์มาร์กเลย
สวยๆ
แล้วมันกระซิบมาบอก
ที่เขาไปเที่ยวกัน
พูดเลยดีกว่า
ตอบว่า
สุสานหินอ่อนทัชมาฮาลหรือเปล่า
เดี๋ยวอาร์ต ก็มาตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะ
ถ้าไม่ได้ อาร์ตเลีย
พูดแล้วต้องทำพูดแล้วต้องทำพูดแล้วต้องทำ พูดเลยเหรอ
อะไรแล้วโถ่เอ้ย
เฮ้ยมีคนแบบนี้เนี่ย